สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ถึงแม้ตอนนี้นะคะลีกเนี่ยจะเบรกค่ะ แต่เราก็มาติดตามชมข่าวคราวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ขอไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอ sub ด้วยค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยครับหลายๆ คนสงสัยครับว่าใน NBA App เนี่ยมีการแข่งขันอะไร เพราะตอนนี้ฤดูกาลก็ปิดลงอย่างที่แอดมินตูนพูด ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับ รายการที่พวกเรากำลังเห็นอยู่ใน NBA App เนี่ยนั่นคือการแข่งขัน Summer League ครับ หลายๆ คนก็สงสัยต่อไปครับว่า Summer League เนี่ยคืออะไร ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการแข่งขัน Summer League เนี่ยคือหนึ่งในโครงการที่ NBA เนี่ยเขาจัดการแข่งขันขึ้นมาครับ เป็นการแข่งขันที่ให้นักกีฬาที่ผ่านการ draft รอบแรก draft รอบ 2 ไม่ผ่านการ draft หรือจะเป็นนักกีฬา NBA แล้วก็ตามที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงทำการแข่งขันสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ มารวมทำการแข่งขันกันครับ มาพัฒนาฝีมือตัวเอง มาแสดงศักยภาพนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ NBA สำหรับนักกีฬาที่ไม่ผ่านการ draft รายการเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นรายการที่มีค่ามากๆสำหรับพวกเขานะครับ เพราะว่าแมวมองรวมไปถึงผู้บริหารทีมใน NBA ต่างๆเนี่ยก็จับตามองดูผลงานของพวกเขาเนี่ยนะครับเผื่อบางทีอาจจะตกหล่นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสเซ็นสัญญา 10 วันบ้างเซ็นสัญญาแบบ two way contract บ้างไปเล่นใน G League ถ้ามีโอกาสก็สามารถดึงเข้ามาสู่ NBA ได้ เหล่านี้เนี่ยคือเส้นทางครับสำหรับนักกีฬาที่ไม่ผ่านการ draft ที่สำคัญอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับการแข่งขัน Summer League เนี่ยมีอยู่ 3 รายการ 3 เมืองนะครับนั่นคือที่ Sacramento ครับใช้ชื่อว่า California Classic Summer League ครับมีทั้งหมด 4 ทีมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นที่ Utah ครับใช้ชื่อว่า Utah Summer League ครับมี 4 ทีมเช่นเดียวกัน และรายการที่ใหญ่ที่สุดครับที่ทุกทีมใน NBA ในปัจจุบันนี้เนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันนั่นคือ Las Vegas Summer League การที่ทาง NBA เนี่ยเขาจัดโครงการการแข่งขัน Summer League แบบนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็นรายการที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยครับให้กับนักกีฬาเหล่านี้ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีความสำคัญกับนักกีฬาที่ไม่ผ่านการ draft ครับสิ่งนี้เนี่ยทาง NBA เขาเล็งเห็นนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับในการพัฒนาต่อยอดกีฬาบาสเกตบอลของประเทศเขาเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสนะครับเดินทางไปลาสเวกัสในช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยอากาศอาจจะร้อนนิดนึงครับแต่การเข้าชมเนี่ยไม่ได้แพงมากครับ 1,000 ถึง
ค่ะ
3,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเกิดบังเอิญเดินทางท่องเที่ยวไปพอดีเนี่ยก็ไปรับชมได้นะครับสนุกสนานเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ CJ McCollum นะคะ เขาได้รับเลือกเป็นประธานสมาพันธ์ผู้เล่นคนใหม่ค่ะ หลังจากที่คริสพอลในครบวาระ 2 เทอมหรือ 8 ปี เจ้าตัวคริสพอลค่ะเลยขอเบรกจากการทำหน้าที่ประธาน CJ McCollum เนี่ยค่ะ ปัจจุบันอายุ 29 ปีนะคะ เขาเข้ามารับตำแหน่งรองประธานตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็ช่วยคริสพอลค่ะในการเจรจากับลีกมาโดยตลอด ในตอนนี้ค่ะงานแรกของเขาเนี่ยคือร่วมกับทุกคนในการหากรรมการบริหารคนใหม่แทนมิเชลโรเบิร์ต รวมไปถึงรอดูค่ะว่าจบฤดูกาลปี 2023 เนี่ยทาง NBA หรือว่าทางสมาพันธ์ผู้เล่นค่ะจะมีฝ่ายไหนไหมที่เลือกที่จะเจรจาผลประโยชน์มวลรวมหรือ Collective Bargaining Agreement ฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าหากไม่มีนะคะก็ใช้ฉบับเดิมค่ะไปจนกระทั่งปี 2024 แล้วค่อยเจรจาฉบับใหม่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ประธาน CJ เนี่ยค่ะก็จะเป็นผู้นำในการเจรจานะคะ เหมือนเป็นตัวแทนของนักกีฬาทุกคนในลีกค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจนะครับนั่นคือการเจรจาสัญญาครับของ Lonzo Ball และก็ Kyle Lowry ว่าทั้งคู่เนี่ยมีการเจรจากับทีมก่อนที่ตลาด free agent จะเปิดหรือเปล่า หรือว่าทั้งทีมเนี่ยมีการพูดคุยกับนักกีฬาทั้ง 2 คนนี้เนี่ยก่อนที่ตลาด free agent จะเปิด 2 สิงหาคม 6 โมงเย็นหรือเปล่า เหล่านี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับของทาง NBA ทั้งลีกเนี่ยได้มีการแจ้งไปถึงผู้บริหารทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น Miami Heat หรือจะเป็น Chicago Bulls รวมถึงเอเจนต์นักกีฬาส่วนตัว แล้วก็ตัวนักกีฬาเองด้วยซ้ำไป ว่าตอนนี้เนี่ยมีการตรวจสอบอยู่นะทาง NBA สามารถนะครับดูบันทึกการโทรศัพท์ครับหรือว่าจะเป็นการส่งข้อความหรือว่าจะเป็นอีเมลต่างๆ ได้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราเห็นดีลการตกลงของบอกดานบอกดานโนวิชที่ถูกยกเลิกออกไป และทางมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยก็มีการโดนลงโทษนะครับริบสิทธิ์ draft รอบ2นะครับของปี 2022 ของทีมมิลวอกกี้บัคส์เอง เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีการพูดคุยแบบนอกรอบ แล้วก็มีหลังจากมีการตรวจสอบแล้วก็ทำผิดจริง แต่ในกรณีแบบนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีอะไรหลายต่อหลายทางมากมายครับที่จะมีการพูดคุยกับนักกีฬาส่วนตัวก็คิดว่าเขาคงมีการพูดคุยกันไว้เรียบร้อยแล้วแหละเพื่อนๆลองคิดดูนะครับสมมุตินะครับมันบังเอิญเหลือเกิน
ค่ะ
ผู้บริหารเนี่ยไปพักผ่อนอยู่ที่ฟลอริดาครับไปอยู่โรงแรมนี้เนี่ยแล้วบังเอิญนักกีฬาคนนี้เนี่ยก็มาอยู่โรงแรมเดียวกันเป๊ะเลย
ค่ะ
ก็เลยมีการพูดคุยนัดกินข้าวกัน และแบบนี้จะไปจับได้ยังไงล่ะครับว่ามีการพูดคุยเรื่องอะไรมันยากมากๆนะครับในลักษณะนี้
อืมค่ะ
ถ้าเกิดผิดพลาดจริงๆเนี่ยนะครับการกระทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียก tampering ครับ NBA เนี่ยสามารถลงโทษทีมได้นะครับด้วยการปรับมากที่สุดถึง
ค่ะ
10 ล้านเหรียญหรือจะเป็นการริบสิทธิ์
อืม
draft รอบแรกสิทธิ์ draft รอบ 2 ก็แล้วแต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้น หรือเท่านั้นยังไม่พอนะครับพวกเขายังสามารถยกเลิกสัญญาที่กำลังจะเซ็นได้ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ทาง NBA สามารถทำได้ สาเหตุที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ยครับนั่นเป็นเพราะว่าการเจรจาสัญญาที่เป็น
ค่ะ
sign and trade ลักษณะของ Lonzo Ball กับ Kyle Lowry แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้เวลามากกว่าการเซ็นสัญญาแบบปกติ หรือจะเป็นการเทรดแบบปกติเองก็ตามครับแต่ทันทีที่ตลาด free agent ที่เปิดขึ้นปุ๊บเนี่ยไม่นานเท่านั้นเองครับ ทั้ง 2 คนนี้เนี่ยดีลเสร็จสิ้นทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นชิคาโกบูลหรือว่าจะเป็นไมอามี่ heat ก็ตาม
เหมือนนัดกันไว้ก่อน ค่ะ
มันก็เลยมีกระแสข่าวออกมาครับบรรดาสื่อเนี่ยเขาก็เพ่งเล็งหรือจะเป็นผู้บริหารทีมอื่นๆเนี่ยที่กำลังพยายามตามล่าทั้ง
ค่ะ อือฮึ อืม
Lonzo Ball ทั้ง Kyle Lowry เช่นเดียวกัน อะไรกันเนี่ยตลาดเปิดไม่ทันไร
เขาก็ งงใช่ไหมคะ
ทำไมมันจบกันไวขนาดนี้มันก็เลยเกิดกระแสข่าวขึ้นมาครับทาง NBA ก็เลยต้องมีการตรวจสอบเกิดขึ้น เรามาติดตามชมกันนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกครับดีลที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นไปตามนั้นเนี่ยแหละครับ
เมื่อพูดถึง Kyle Lowry ค่ะที่ได้อำลา Toronto Raptors ไปแล้วนะคะเขาก็รักค่ะและผูกพันกับทีมนี้มากทั้งสมหวังนะคะแล้วก็ผิดหวังค่ะโดนกวาดซีรีส์จนกระทั่งพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ NBA ได้ Toronto Raptors เนี่ยเปรียบเสมือนบ้านหลังที่ 2 ของเขาค่ะหลายๆคนค่ะก็รอลุ้นอยู่นะคะว่า Vince Carter ค่ะผู้ที่ทำให้ Toronto Raptors เป็นที่รู้จักเนี่ยนะคะหรือว่า Chris Bosh ค่ะที่สร้างผลงานแล้วก็ชื่อเสียงกับ Toronto Raptors ว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยจะได้ retire เบอร์เสื้อไหมนะคะรวมไปถึงเดมาเดโรซานในอนาคตเนี่ยพวกเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นอย่างไร แต่ในตอนนี้ค่ะ ณ ขณะนี้ทางเจ้าของทีมไม่ได้ประกาศแล้วค่ะ ว่าหมายเลข 7 ของ Kyle Lowry เนี่ยจะเป็นนักกีฬาคนแรกนะคะ ที่ได้retire เบอร์เสื้อกับ Toronto Raptors ในยามเมื่อเขาได้เลิกเล่น NBA โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ
สุดยอดครับ
ในขณะที่มาซายูจิรีค่ะ ผู้บริหารของทีมนะคะ ก็ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับ Toronto Raptors ยาวๆไปค่ะ ว่าตอนนี้ค่ะ ขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นรองประธานกรรมการบริหารค่ะ และก็เป็นประธานฝ่ายบาส เรียกว่าใหญ่สุดๆเลยนะคะ ถือว่าเหมาะสมค่ะกับความสามารถของเขานะคะ ที่พา Toronto Raptors คว้าแชมป์ได้ และในอนาคตค่ะ เราก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้อีกทีเมื่อไหร่ค่ะ แต่ที่แน่ๆค่ะ การที่ Toronto Raptors เนี่ยสามารถเก็บเขาไว้ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดียอดเยี่ยมมากๆสำหรับทีม
พอพูดถึงเรื่องการต่อสัญญานะครับเราไปต่อกันที่ LA Lakers กันสักหน่อยครับ พวกเขาไม่ได้สนใจแต่การปรับทัพในส่วนของนักกีฬาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ล่าสุดเขาเพิ่งต่อสัญญาให้กับแฟรงค์โวเกิลครับหัวหน้าโค้ชของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาปีสุดท้ายของแฟรงค์โวเกิลดังนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญาออกไป และทาง LA Lakers เนี่ยก็ไม่รอช้าครับไม่ทำให้แฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาปวดหัว พอต่อสัญญาออกไปแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าในฤดูกาลหน้าฤดูกาลถัดๆไปเนี่ยเขาไม่ต้องพะวงกับอนาคตของตัวเขาครับมุ่งหน้าตั้งใจครับพาทีม LA Lakers ไปสู่แชมป์ให้จงได้แค่นั้นเองนั่นคืองานหลักๆของแฟรงค์โวเกิลย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เขาเข้ามาสู่ LA Lakers 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นโค้ชคนที่ 27 นะครับในประวัติศาสตร์ของ LA Lakers และถ้าเกิดนับตั้งแต่ที่ LA Lakers เนี่ยย้ายมาอยู่ในเมือง LA เนี่ยถือว่าเป็นโค้ชคนที่ 23 ครับผลงานของเขาในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือชนะ 94 นะครับแล้วก็แพ้ 49 พอเข้าสู่เพลย์ออฟชนะ 18 แพ้ 9 ครับในปี 2020 สามารถพา LA Lakers เนี่ยคว้าแชมป์ที่ 17 ในประวัติศาสตร์ของทีมได้ก็ถือว่าเหมาะสมและก็ควรค่าแก่การต่อสัญญาออกไปเนี่ยนะครับดังนั้นในฤดูกาลหน้าครับงานที่เขาจะต้องมุ่งเน้นก็คือพยายามทำให้ทีมเนี่ยลงตัวให้ได้มากที่สุดนะครับกับนักกีฬาใหม่ๆที่เข้ามาร่วมทีมทรัพยากรในเพียบเลยเรามารอดูการใช้งานของแฟรงค์โวเกิลว่าเขาจะทำให้ทีมลงตัวได้มากน้อยแค่ไหนและ
ค่ะ
LA Lakers จะสามารถคว้าแชมป์ครั้งที่ 18 ได้หรือเปล่ามารอลุ้นกันดีกว่าครับ
เรานี่คือข่าวคราวรอบๆลีกค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากพลาดข่าวคราว NBA นะคะ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ